สวัสดีครับทุกคนครับเอ่อก็ผ่านมาแล้ว อันนี้สีที่สี่แล้วนะ
อยาก spoil หน่อยไหมว่าถ้าพี่บอสทำปริ้นฟาร์มเนี่ยพี่บอสคิดราคายังไงเฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
ผมจะคิดเป็นนาทีครับ ถ้าผมทำปริ้นฟาร์มนะ แต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าควรจะนาทีละเท่าไหร่ เออ เพราะว่าเราเรายังมีจำนวนเครื่องมากไม่พอที่จะคำนวณได้ว่าเท่าไหร่มันถึงคุ้มไง
อ่
อืม
อืมพูดแล้วก็มาเริ่มกับชิ้นที่หนึ่งเลยดีกว่า
า
ชิ้นนี้ปริ้นสองวันกว่า
โอ
ว้าว
้
อุ้ยลืม ต้องไปเป่าลมร้อนก่อนนะโทษทีนะ
อ่ะไม่เป็นไรโชว์โชว์ก็ได้อันนี้คือยังไม่ได้เป่าลมร้อนเป็นยังไง
อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อน อ่ะยังไม่เป่าร้อนมันจะเป็นขุยๆอย่างนี้
อ่
โอ
นะแต่เดี๋ยวทุกทุกครั้งที่ปริ้นงานเสร็จต้องไปเป่าลมร้อนก่อนวันนี้ยังไม่ได้เป่าเลยรีบเอามาโชว์ก่อน
า
อันนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะเป็นถ้วยข้างล่างอารมณ์อารมณ์เหมือนจานอ่ะแล้วแล้วด้วยความที่พอมันเป็นจานอ่ะมันจะมีมุม overhang ที่แบบชันมากเข้าใจไหม
อ่า
ทำให้ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการใช้ support แต่ผมไม่อยากใช้ใช้ support ในในชิ้นงานเนี้ยผมอยากให้มันแบบมาอันเดียวเลยอ่ะผมก็เลยจะต้องทำอันเนี้ยยังไงก็ได้ให้มันแบนลงมาเป็นเป็นแบบเนี้ยผมก็เลยเฮ้ยขอ
อืม
skill หน่อยดิ
ไอ
Blender มันทำได้ป่าวะ
เออ
เออ นี่ คนนี้เข้าไปสามนาทีก็ก็ก็จุบเฮ้ย
เอาเลย
ผม ก็เลยเนี่ยเอามาปริ้น
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
เออ ขอบคุณที่ถามครับ อันนี้ก็คือที่โชว์ผลส้มครับ เป็น Orange Stand ครับ
อ๋อ
ใครที่แบบว่าบ้านคุณอาจจะเป็นฟาร์มผลไม้ส้ม หรือว่าคุณเป็นร้านขายส้มนะฮะ อันอันนี้เป็นแบรนด์นะฮะแต่ว่าเราปิดแบรนด์เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย แต่ถ้าเขาจ่ายนะ แบรนด์เขาก็จะมาแปะตรงนี้เรียบร้อยแล้วแหละ
จริงๆมันไม่ต้องเป็นสีส้มก็ได้ใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่ต้องก็ได้จริงๆในโมเดลไม่ใช่สีส้มด้วยซ้ำแต่ผมเอ๊ะส้มก็ต้องสีส้มสิวะ ต้องลูกใหญ่กว่านี้ว่ะ
อ๋อลูกเล็กไปเหรอ
ลูกเล็กไปลูกเล็กไปหน่อย
ไอไอคนวาดอ่ะมันวาดสำหรับส้มในประเทศเขาไง
เออใช่เออเออเดี๋ยวผมต้องทำเวอร์ชั่นส้มไทย
เออ เราต้องลดสเกล
นะฮะใครที่เป็นฟาร์มส้มนะฮะติดต่อเข้ามานะฮะเดี๋ยวปริ้นให้
<laughs>
ทำไมเขาไม่วางในตะกร้าไปเลย
มันไม่เท่ต่อไปผมคิดถึงสีส้มผมคิดถึงอันนี้อันแรกเลย
เอ้
รู้ยัง
กล้วย
ยกรวย
อ่าน่ารักก็เป็นกรวยสเกล อาร์ ซี นะครับ เป็นรถยนต์เหมือนนบ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ไอ ที ที่เขาเล่นกันอยู่เขาจะรถรถคันหนึ่งเป็นแสนเลย <laughs> รถบังคับเนี่ย เออ แล้วเขาก็แข่งกันมันมากก็นี่เป็นกรวยไซส์นั้นเลย เอามา dip ปกติคนมันจะเป็นส้ม
อืม
ขาว
ขาวส้ม
ขาวส้มใช่ปะมันมีเวอร์ชั่นสองสีด้วย ถ้าเกิดคุณเป็นเครื่องพิมพ์ที่มีสองหัว คุณจะสามารถพิมพ์เวอร์ชันสองสีได้อันนั้นก็เป็นอนาคตไม่แน่บอสพินฟาร์มเขาอาจจะขยายไปพิมพ์สองสีได้ก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋อ อ่า
เอ
อ่า
อ ชิ้นต่อไปฮะชิ้นต่อไป อันนี้ไอเดียคุณครับ
บาสเกตบอลนั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ทำไมพื้นตรงนี้ไม่กลมนะตรงนี้ไม่กลม
<laughs> อ๋อเพราะว่ามันจะได้ปริ้นง่ายขึ้นแต่ว่าไอ้ปริ้นง่ายขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้คนที่มันวาดไฟล์เนี้ยมันวาดเพื่อมันจะเอาไปวางบน trophy เป็นถ้วยรางวัลเรื่องราวมีอยู่ว่าไอ้คนที่เขาวาดโมเดลเนี้ยเขาทำงานอยู่สักที่หนึ่งเว้ยเขาน่าจะเป็น engineer หรือไม่เขาคงวาดอะไรพวกนี้ไม่เป็นใช่ไหม
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะเขามีการแข่งขันบาสเป็นทัวร์นาเมนต์บาสในออฟฟิศแบบทีมไหนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ถ้วยรางวัลไปเขาก็เลยอาสาออกแบบถ้วยรางวัลแข่งบาสให้เขาอันไหนกูก็ออกแบบทำมาสำเร็จสวยแล้วเนี่ยก็เอาไฟล์มาแจกฟรีในเว็บแล้วกันอ่า
อืม
แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสามสี่ชิ้นส่วนของถ้วยรางวัลทั้งหมดก็คือเป็นลูกบาสอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนถ้วยรางวัล
อ๋อ
ผมก็เลยเลือกปริ้นมาแค่ลูกบาส <laughs> ชิ้นต่อไปฮะชิ้นต่อไปอ่ะขอขออยู่ในหมวดเดิมแล้วกันนะตึ๊ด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 อ่ะก็
บาสสองมิติ
อันนี้เป็นบาส <laughs> ใช่อันนี้เป็นบาสเกตบอล keychain ครับพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
ใครที่ เอฟ ซี บาสเกตบอลเล่นมาตั้งแต่เด็กๆคุณน่าจะชอบนะสิ่งนี้อันต่อไปผมก็ไม่ต้องใช้เวลานานผมก็เลยเอาออกมาก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มีคนมือแหกแน่นอนวันนี้
เอาแล้วไงใครบอกว่าเซียนไหนใครมันจะโชว์ของเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาไปเป่าความร้อนสักหน่อยหนึ่งนะถ้าเกิดจะให้มันเนียนๆอันนี้คือเพิ่งออกมาจากปรินเตอร์เลยร้อนๆเลย
อ๋อ อ๋อเฮ้ยเป่าโชว์ไหมจะเป่าโชว์คนดูไหม
ร้อน
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเป่าเป่าโชว์คนดูเดี๋ยวกันอ่ะเอาชิ้นที่ต้องเป่าอย่างเดียวแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรนะผมก็แค่ดูว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนแล้วผมก็เป่าให้เส้นมันหายไปอ่ะฟืบเป่าให้มันแบบ เป่าให้เส้นเล็กๆมัน มันหดตัวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามือเขี่ยทีเดียว หด
อันนี้พ่นมาร้อนกี่องศาครับเนี่ย
ร้อนสองร้อยสิบองศาเอามือแตะนี่คือลวกเลยนะ
อืม
เห็นยัง
อ๋อ
เห็นยังคือไม่ไม่ไม่อยากร้อนมากเดี๋ยวเฟืองมันละลาย
อ๋อเดี๋ยวมันจะเบี้ยวใช่ไหม
เดี๋ยวใช่
นักต่อมืออาชีพ
นักต่ออ่ะเออให้เราให้นักต่อมันทำงานมั่ง นี่ดอน
เออใส่ถุงมือ
ดอนมันต้องมาโชว์ฝีมืออย่างนี้แหละ
ใส่ถุงมือคุณรู้หรือยังว่ามันคืออะไร
น่าจะเป็นแอปเปิล อืม
เฮ้ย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 
อืมอืมอืม อยู่เวลา
เฮ้
ตัวคำตอบฮะตัวคำตอบไหมฮะ
ย
เฮ้ยมันแน่นๆนะเว้ย เดี๋ยวผม
เอ้ยมันมันขัดขัดเพราะว่ามันหมุนครั้งแรกหรือเปล่า
เอ
อ่า
มัน
ออ่า
โอเคโอเค
ต้องพิมพ์มาใหม่
มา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 
อ่ะเดี๋ยวผมหมุนกันหมุนกันอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมใส่ถุงมือหมุนให้ จะได้ไม่เจ็บ
ปรากฏว่าแกรก ฝืนอยู่ป่ะคุณว่าคุณฝืนป่ะ คุณอาจจะฝืนอยู่ก็ได้นะฮะ
อืม
เฮ้ย
มันครั้งแรกอ่ะมันไม่แน่ใจเหมือนกัน ขออีกรอบหนึ่ง ตัวอย่างนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือจาระบีหล่อลื่นของเครื่องพิมพ์สามมิติ
มันเอียดขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่แล้วมั้ง
เอ้ยพูดแรงอีกแล้ว
อ่ะเอางี้ต้องมาพักข้างสนามแล้ว
ไปหลบอยู่ข้างสนาม
คุณมาหลบข้างสนามแล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่ <laughs> ดอมยังแก้ไม่ได้มันแก้ตรงนี้ไปก่อนอ่ะชิ้นต่อไปฮะชิ้นต่อไปชิ้นนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันเดียวกับ Surprise Egg อ่าบายบาย
เฮ้ยรถอะไรสีส้มวะ
เอ้ยเดาว่าเป็นรถรถขนทราย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยรถบน
เฮ้ย
อ๋อรถบนถนน
ถนน
เออ
อ่ะ
เออมีคนไปคอมเมนต์ว่าไม่อยากได้คันใหญ่ๆมั้งนักดีไซเนอร์คนนี้ก็เลยจัดให้
โอ้โห
เขาก็เลยดีไซน์คันนี้เป็นสเกล สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่มันเป็น print in place อะทุกครั้งที่มันขยายใหญ่ขึ้นไม่ได้แปลว่ามันใช้การได้เสมอไปเขาก็เลยต้องมีการดัดแปลงไฟล์นิดหน่อยเพื่อให้มันปริ้นได้ใหญ่ขนาดนี้
อืม
เออมันเจ๋งนะเว้ยการที่ล้ออันเนี้ยมันมัน print in place ออกมาได้ขนาดเนี้ยเพราะแง่งอันนี้เลยเว้ยมันคือเพราะแง่งอันนี้เลยมันพิมพ์มาเป็นอย่างนี้ แล้วพอเวลาใช้จริงก็ปึ๊กขึ้นมา
อือฮึ ก๊อกลงมา
อ๋อ
เออ อย่างนี้
แล้วก็จะติดอย่างนี้ตลอดไป
ใช่ไม่ออกไม่ได้เลยใครที่เป็น
สวย
เอฟ ซี พวกรถ construction ต่างๆเนอะน่าจะชอบ
อ่า
โอเคต่อไปฮะต่อไป
โอ้ยรถตักแบ็คโฮมีหลายชิ้นส่วนที่แบบว่างอได้พับได้
โอ้
ใช่แล้วล้อแม่งวิ่งได้ทุกอันเลยดูดิ
โอ้
อ่าอันนี้ก็ยังยังเห็น string อยู่ยังเห็นเส้นๆอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บงานนะเท่าไหร่
โอ้เท่ว่ะ
ก็ฝึกให้ลูกให้หลานฝึกเป็นนักขุดดินนะฮะโดยการเป็นของเล่นนี้ให้มันเล่นนะฮะ โตมามันก็อยากได้สักเครื่องหนึ่งก็จบไปแล้วฮะกับชุด construction แต่นั้นยังไม่หมดแค่นี้นี่คุณบอกว่าให้ผมปริ้นพระอาทิตย์ผมก็เลยปริ้นพระอาทิตย์แต่ไม่ใช่พระอาทิตย์ปกติมันคือพระอาทิตย์ fidget spinner
อ๋อเจ๋งว่ะ
วู้ ทั้งหมดเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย
อือหือ
เนี่ย ก็ประกอบ
อ๋อไอที่มันหมุนนะ
หมุนแล้วมันลื่น
อืมก็คือพลาสติกเลื่อนกับพลาสติก
อ๋อ อยากคิดว่า
ปกติมันจะเป็นเหมือนโลหะใช่ไหมแล้วมันก็ลื่น
ใช่เป็นเป็นลูกปืนแต่นี่คือใช้พลาสติกเลย
อืมลูกปืน
ก็อาจจะไม่ได้หมุนนานเท่าลูกปืนนะแต่ว่าก็ก็เล่นได้เหมือนกัน
ๆเป็นของเล่นแก้สมาธิสั้นนะ
อ๋อเหรอ
เออแบบมือว่างๆอะไรเงี้ยหมุนหมุนเล่น
กดสมาธิสั้นกว่าเดิม
น่าจะสมาธิสั้นกว่าเดิมอ่ะเฮ้ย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 ต่อไปอันนี้อันนี้ spoil ลง ไอ จี ไปแล้ว
ๆอะไรอะ
ไปคุย
มันคือเครื่องสร้างเสียงรบกวนครับ <laughs> รำคาญคนอื่นอ่ะอย่ากวนมันอ่ะ
มัน dubstep ไงไม่รู้อะ
มัน dubstep อะเออ
มันเป็นเครื่องดนตรีได้เนี่ย
ว้าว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 
ชื่ออะไรวะ dubstep ดังๆอะชื่ออะไรนะ
เอ่อ Skrillex Skrillex
Skrillex เออเออ Skrillex ดิ
Skrillex
ทำเพลงดิ
เหนื่อยว่ะ อ่ะเอาไปเล่นเองโอเคต่อไปอันนี้ผมคิดไม่ได้หรอกอันนี้คุณคุณให้เดียวผมอีกละคุณบอกพี่บอลปริ้นโลโก้ให้มันสีส้มๆหน่อยอันนี้มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะตอนนี้
ว้าว
เอาไปเลยหนึ่งบิตคอยน์
วู้ขอบคุณครับ
เออ
จะเอาไปซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนรู้สึกว่าบิตคอยน์โลโก้มันสีส้มก็เลยเป็นบิตคอยน์ขึ้นมา
ตอนนี้เรียกได้ว่าพี่บอสถืออยู่หนึ่งบิตคอยน์
เอาไปเลยหนึ่งบิตคอยน์วู้ชิ้นสุดท้ายเลยแล้วกันครับของวันนี้
อ๋อสุดท้าย
ทัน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 
โอ้โห
Jack O' Lantern ก็
อ๋อเป็นผีฟักทอง
พวกฝรั่งก็จะชอบเอาฟักทองมา carve กันมาตัดเป็นรูปๆแล้วก็ใส่เทียนเข้าไปเพื่อตกแต่งบ้างหรือเอาไว้ทำเป็นที่ใส่ขนมมั่ง trick or treat อะไรเงี้ย
อันนี้มันตั้งใจไว้เปิดให้ใส่อะไร
ไม่รู้ว่าคุณจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่เทียนก็ไม่น่าจะได้ปะจะติดอะไร
เอาไว้แจกคนดูยังไงล่ะครับ ใครก็แล้วแต่ที่คุณได้รับหัวใจจากผมไปนะครับคุณจะได้ทั้งหมดนี้เลยรวมถึงไอ้ฟักทองที่ยังประกอบไม่เสร็จด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งไปหรือว่าส่งไปทั้งไม่เสร็จนี่แหละ <laughs> คือกูไม่ไหวแล้ว
เออ <laughs> ทำไม่เป็นเว้ย
เฮ้ยเสียงเบาลงนะเนี่ยใช่ไหม
เออใช่ เออเสียงเบาลงว่ะ โอ้โหเฮ้ยมีผมว่าใช่ละ อืม
มันหมุนบ่อยเปล่า
<laughs> อ้าวเหรอคุณบอกว่าคุณไม่ได้แกะอะไรเลย
<laughs>
อ้าวไม่ได้แกะเหรอสรุป
ปะ
เออ
จริงปะเนี่ย ดูมันจะกลับมาได้ไหม ใช่ละ
เป็นไงได้ไหม
คิดว่าใช่แล้วนี่แหละเนี่ยกลับมาที่อันนี้ดีที่เดิมแล้ว
อ่าอันนี้คือแบบสำเร็จแล้วนะครับ
นี่คือสำเร็จแล้ว เออยินดีด้วยครับ
เออ
ยินดีกับคนดูด้วยครับคุณได้แบบสำเร็จไปนะครับ
อ่าไปแล้วฮะ